สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปตกปลากลับมาบ้านแล้วพี่น้องคะสิเฮ็ดข้าวกินหิวข้าวแต่ว่าก่อนสิกินข้าวพาพี่น้องกินของแซ่บก่อน <laughs> ต้องออกไปกินนอกบ้าน โอ้ยกินแม่พี่น้องคะออกไปกินนอก ออกไปกินนอกบ้านกันจ้ะ อันนี้มันโลนเดี๋ยวน่าสิทอดปลา นี่ทอดปลา โอ้ยพ่อใหญ่สิใส่ถุงอันเดียวหนึงน้ำมันเหี่ยพี่น้องน้ำมันหกถุงมันบ่ดี ถุงใส่มันบ่ดีน้ำปลามันเหี่ยใส่อันนี้ตู้มันสิเหม็น อันตีนไก่ก็เหลือสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินบ่น้อนี่เนาะเออพี่น้องเนาะปลาซาบะมีพอดีเลย เออเออเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินแต่ว่าคงสิบ่แม่นมื้อนี้ดอกเออมื้อนี้แหละแต่ว่ากินตอนแลงๆเอา กินตอนแลงๆเอาค่ะพี่น้องค่ะเอ้าเนื้อก็เหลือ โอ้ยกับข้าวคือหลายแท้เนาะแนวกินนี่เนาะ <laughs> บ่ฮู้สิเฮ็ดอีหยังกินเลยพี่น้องเอาเนื้อแช่ฟรีซเอาไว้ก่อนนะ กินบ่ทันพี่น้องเอ้ยตับหมู โอ้ยตู้เย็นก็คือมันหน่อยแท้เนาะตับหมูซื้อมาก็ว่าสิเฮ็ดกินก็ลืมบ่ได้ลืมดอกบ่มีเวลาพี่น้อง อืมเดี๋ยวตอนแรกสิเฮ็ดอัน น้ำยาขนมจีนกินค่ะ ตอนแรกจังเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินเดี๋ยวนี่ออกไปกินหมากไหม้ข้างนอกกัน <laughs> ออกไปกินหมากไหม้ข้างนอกกันพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นสิจมเอาอิหยังนักหนาเนาะก็แค่กินผลไม้ <laughs> พี่น้องค่ะนายสิพาพี่น้องไปกินผลไม้อีนางไปได้มาจากร้านไทยเมื่อวานนี้ นี่ฝนก็ตกเพิ่งแต่เช้าพี่น้องเอ้ยฝนตกเพิ่งแต่เช้านี่นั่งกินอยู่ตรงนี้อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้อีนางตั้งกล่องก่อนตั้งกล่องดีๆก่อนพี่น้องโทรศัพท์อีนางสิงวยหน้าจอมันสิแตกอีกอะพาพี่น้อง <laughs> กินกินล้างบ้านนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะไปทอดปลาทอดปลากินกับข้าวแล้วก็น้ำพริก นี่พี่น้อง นี่เห็นปะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลสองร้อยเจ็ดสิบเก้าโคนโอ้ยหอมพี่น้องเอ้ยอืมผู้นี่งามอยู่พี่น้อง อืมผู้นี่บ่เละคือผู้คือผู้ตะกี้ดอก นี่พี่น้อง อืมบ่ได้กินเบิดผู้นี่ดอกค่ะ แบ่งกิน กินหลายบ่ได้พี่น้อง กินทีละน้อยเอา มันสิเบิด <laughs> บ่แม่นมันมันสิเจ็บท้องพี่น้องค่ะเพียพี่น้องโอ้ยแสงแหมเห็นบ่อือหือออกจั่งใดวะนี่กินแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวสิไปกินข้าวอือหือ อันนี้ก็จะเอาตั้งไว้ข้างนอกนี่แหละข้างนอกมันเย็นอยู่ อืมแซ่บพี่น้อง อืม พ่อใหญ่ยืนเฮ็ดปลาอยู่หลังบ้าน อือหือ อืม อืมแซ่บ เนื้อกำลังกิน เนื้อกำลังพอดีกินเลย อืม แซ่บอืมขออีกหน่อยได้ปะ <laughs> นานๆที่กินพี่น้อง อืมมันคือแซ่บแท้ล่ะ เนื้อบ่เละ อืม อีกจักหน่อยหนึ่งเด้อ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่น้องค่ะเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเนื้อแสงไหม อุ้ย พี่น้องเอ้ย อือหือ แซ่บแซ่บ ทรงคือสิบ่มีแดดดอกค่ะมื้อนี้ ฝนตกเป็นระยะระยะเลย อืม อือหือ อร่อยมาก อืม อืม อันนี้ใส่ถุงแล้วก็วางไว้ข้างนอกนี่แหละ อากาศมันเย็นอยู่ อืม แช่ตู้เย็นกินเย็นๆแซ่บขนาดเลยพี่น้อง อันนี้ก็ เอาไว้นี่ก่อน แล้วเดี๋ยว กินเบิดแล้วก็จะเอาไปถิ่มถังขยะที่เดียวพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่นรถขยะมาเก็บพอดี กินอันนี้แหละบ่แม่นว่าอิ่มเด้พี่น้องไปกินข้าวต่อ อันนี้แค่รองท้องซื่อๆจ้ะ <laughs> ไปไปกินข้าวกัน ทอดปลาจักหน่อยนึงพี่น้องค่ะปลาซาบะ พ่อใหญ่ตกมาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เราตกได้หลายอยู่ ถ้าเกิดว่าอีนางอีนางไปนำถ้าเกิดว่า อ่าบ่ค่อยบ่บ่ค่อยได้ปลาหรืออีนางหิวข้าวนี่อีนางสิชวนกลับพ่อใหญ่กลับอย่างเดียว <laughs> หิวข้าวเนาะเออ คนหิวข้าวเว้ย ชวนกลับโลดแล้ว กลับไปกินข้าวก่อนพักผ่อนจักหน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะออกไปใหม่ ออกไปตกใหม่พี่น้องข้าวอีนางก็เพิ่งหุงไง เพิ่งหุงใหม่ๆเลย เดี๋ยวอันนี้จะมีโอ้ยพี่น้องเบิ่งกับข้าวค่ะอีนางได้อีนางได้มาจากร้านขายของได้นี่พี่น้อง ได้แต่แนวกินกลับบ้าน บ่มีอดดอกจ้ะพี่น้องค่ะอยู่ร้านนี้ ไอ้นางสิข้าวนี่อีนางก็ควัดมาหน่อยนึงแล้วก็แกง แกงอันคล้ายๆแกงเลียงนั่นแหละ เป็นแกงเลียงภาคใต้พี่น้องใส่ผักหวาน อีนางสิอุ่นในหม้อหุงข้าวนี่ล่ะนี่ใส่ในนี่ลงไป พอใหญ่เข้ามาแล้ว อะดูฟ้าดิ
Var det de jeg skulle ha?
ไหนดูคันท่า
Kan jeg ta en?
เดี๋ยว
Så jeg lovte det.
Hvor vaska den?
Hva?
Vaska Å, jeg fant den.
Jeg satte på fisk, satte på fisken i går, og så glemte jeg den. Gikk jeg ut.
อืม
Glemte å skru ned, så det kokte over.
จิทอดปลาค่ะแต่ทำความสะอาดเตาก่อนเพราะเมื่อวานพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็บ่ทำบ่เก็บกวาด นี่นะสิทอดปลาพ่อใหญ่เพิ่นแล่มาให้เรียบร้อยแล้วนี่ ทอดปลากินกับข้าวแล้วก็จะเฮ็ดน้ำยาขนมจีนไว้นำ คิดว่าตอนแรกประมาณแรงๆเดี๋ยวสิออกไปตกปลาอีกจ้ะ อู้เดี๋ยวบุญถามมันสิซอสฮะ
Nei.
โอเคละ ทอดปลากินกันน้ำพริก กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้า ใช่ไหม โอ้ยมันอยู่ที่นั่งดินี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่น้ำมันลงไป ทอดปลา ของหนูนี่คือทอดปลาอีหลีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าทอดปลาแบบของพ่อใหญ่เนี่ยเพิ่นสิสเต็กเอาสเต็กแบบว่าใส่น้ำมันนิดนึงคือบ่คือบอกกับใส่เนยแล้วก็ ทอด เอาแค่พอสุกแต่ว่าของนี้ ของอีนางอ่ะ จะทอดแบบทอดแบบของไทยทอดแบบกรอบๆพี่น้อง หาที่หนีบไปใส่เนาะ แนวหนีบไปใส่เนาะ ว่าสิไปซื้ออันแนวหนีบมาใหม่ก็ มีแต่อันบางๆเว้ย เอาแนวหนีบไปใส่วะ เจอละ
Heb je meer vet?
ฮะ
Heb je meer vet? In die olie, hè?
Ja. Kan du ha den sen? Nej.
Niet die weg. Dat is
ฮะ
Wel meer.
Dan nog middag. Steak ada na ik kan koken
Koeken, nee, dan moet je koeken dan. Dat steek ik dus.
Nej, jag kokar man ser det. Senare.
แล้วนี่สิแบ่งเอาไว้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนจ้ะ เฮ็ดน้ำยาขนมจีนเพราะว่ามันมีตีนไก่เหลือนะพี่น้องเสียดาย มีตีนไก่เหลือก็เฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินเนาะค่ะเนาะ ฮะ